ตอนที่เราได้ริบบิ้นมานะคะ ก็ให้เพื่อนๆกะดูนะคะ ว่าจะสักประมาณไหนนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ก็ลองสักประมาณ ใช้ปากกาก็ได้นะคะ วัดเอานะคะ ก็ตัดประมาณนี้ ตัดประมาณนี้นะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ ก็วิธีที่เปิ้ลจะทำวิธีทำริบบิ้นของเปิ้ลวันนี้นะคะ เปิ้ลจะใช้แค่ โอ้ยกันกันไม่ค่อยคมอ่ะ เปิ้ลจะใช้แค่ ริบบิ้นเข็มกลัดแล้วก็ แล้วก็ด้ายนะคะ คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีปืนกาวนะคะ ก็ให้ใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะรวดเร็วกว่านะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มี ปืนกาวนะคะ ก็ใช้เป็นเข็มกับด้ายก็ได้นะคะ คือจริงๆเข็มกับด้ายก็เป็นสีดำนะคะ แต่ว่าวันนี้เปิ้ล เดี๋ยวเปิ้ลจะเย็บให้เพื่อนๆดูก็เลยเลือกใช้สีขาวนะคะ เพื่อ ที่เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะคะนะคะ วิธีทำก็อย่างนี้นะคะ ถือออกถือไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ บิดนะคะ บิดแค่นี้เอง นะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ คือ คือด้าน ด้านนี้จะเป็นด้านที่ติดเข็มกลัดนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่เราหันออกเวลาเราติดนะคะ วิธีการเย็บนะคะ ก็ เย็บไม่ยากนะคะ ก็เย็บนิดหน่อยเอาค่ะ เย็บนิดหน่อยให้โบอยู่ เท่านั้นเองนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปืนกาวก็ใช้ปืนกาวได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มี ปืนกาวก็ใช้วิธีเย็บมือเอานะคะ ที่เย็บก็เย็บประมาณนี้เนาะ เพื่อที่จะให้โบ อยู่ติดกันนะคะ ถ้าเป็นด้ายสีดำก็จะเห็นแค่สีดำนิดหน่อยนะคะ แต่อันนี้เป็นด้ายสีขาว ก็เย็บไปสักประมาณ อันนี้สองทบแล้วใช่ไหมคะ ประมาณสามทบเนาะ จากนั้นก็ สอยด้ายไปนะคะ สอยด้ายไป เสียบเข้าไปตรงที่บริเวณที่เป็นด้ายที่โผล่ออกมานะคะ แล้วก็ สอยขึ้นไปแล้วก็ม้วน เสียบเข้ามาอย่างนี้นะคะ เป็นการ เก็บด้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ กรรไกรเราไม่ค่อยคมเลยอะ เปลี่ยนกรรไกร นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือถ้าเกิดเป็นด้ายสีดำก็จะเห็นแค่นิดหน่อยเองนะคะ จากนั้นเราก็ มาติดเข็มกลัดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆ เอ่อดูนะคะ อันนี้ด้านที่เราจะกลัดนะคะ เราจะไม่เย็บตรงนี้ เราจะเย็บ ด้านนี้นะคะ ก็เก็บเข้าไป เราจะเย็บด้านที่เราไม่ได้ใช้กลัดนะคะ คือจริงๆเพื่อนๆจะอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นการซ่อนเข็มกลัดนะคะ เพื่อนๆจะเย็บ ด้านนี้ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเปิ้ลจะเย็บ แบบซ่อนเข็มกลัดให้ดูนะคะ วิธีการเย็บก็นะคะ คือเปิ้ลจะไม่เย็บออกไปข้างนอกนะคะ เปิ้ลจะเย็บเฉพาะ ตัวนี้นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆคลี่โบออกมาเนาะ ก็จะเย็บแค่ด้านในนี้นะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เห็นรอยด้ายเยอะนะคะ เย็บแบบนี้นะ สักประมาณ สามทบก็ได้นะคะ สามหรือสี่ทบก็ได้ แล้วแต่ นะคะ จากนั้นก็ หยิบออกมาด้านนี้ วิธีการเก็บด้ายนะคะ ก็ เก็บออกมาก่อน แล้วก็เราก็จะสอยด้ายเข้าไปตรงช่วงบริเวณ ของด้ายทั้งหมดนะคะ หรือว่าจะเย็บข้างๆนี้ก็ได้ นะคะ แล้วก็ อุ้ย เห็นหรือเปล่าเอ่ย แล้วก็ ให้มันมีวงๆอย่างนี้นะ แล้วก็ สอยด้ายเข้าไป แล้วก็ดึงมัดแน่นๆนะคะ ดึง ดึงแน่นๆอย่างนี้ แล้วก็ใช้เล็บจิกอย่างนี้นะคะ นะคะ ก็ คือจริงๆจะทำอันเดียวก็ได้ แต่ว่าเปิ้ลจะทำสองอันนะคะ สองด้านเพื่อความแข็งแรงนะคะ เราก็จะเย็บอีกทีหนึ่งนะคะ เย็บอีก ด้านหนึ่ง เย็บอีกอันหนึ่งเพื่อ ให้มันแข็งแรง ให้โบของเราแข็งแรงนะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่เย็บก็ได้นะคะ แล้วแต่ ก็เย็บอีกรอบหนึ่งนะ ก็ตัดริบบิ้นตัดด้ายที่เหลือนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านนอกนะคะ